สวัสดีครับพบกับมิสเตอร์บาดาลนะครับผมโจนินนาถสินชัยในรายการ
น้ำบาดาลเพื่อคุณครับ
สุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านอภิชาติ
สวัสดีครับ ครับ
บุตรดีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านวังยางอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยากจะบอกว่าผู้ใหญ่
ครับ หนองปลือ
แขกมาเนี่ย เราต้องมีการต้อนรับหน่อยนะ
อ๋อ น้ำจากกรมบาดาลเลยครับ
ไม่ค่อยเตรียมกันเลยขอบคุณครับน้ำบาดาลนะครับนี่เป็นขวดเป็นทำเป็นน้ำดื่มเลยเนาะ
ครับ
จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับและที่เรายืนอยู่นี่นะครับก็ยืนอยู่ในพื้นที่ของบ้านวังยางนะครับ เราจะพามาดูโครงการนี้ครับโครงการศึกษาพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ สมชื่อเลยจริงๆมองไปสุดลูกหูลูกตานี่คือเป็นแปลงใหญ่มาก
ครับ
นะครับเป็นการเกษตรแปลงใหญ่แล้วถามหน่อยครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่มีแท้งสองแท้งที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยแท้งเนี่ยขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ พื้นที่แต่เดิมเป็นยังไงครับ
โอ้ก็ประสบปัญหาทำกินไม่ได้เลยครับ ถ้าจะทำมาหากินจะปลูกพืชนี่ก็ต้องรอช่วงฤดูฝนอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนคือเป็น มิสเตอร์บาดาลเนี่ยก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
คือเขาบอกว่าดีแล้วอะแต่มองไปปุ๊บมันก็ ยังดูแห้งแล้งนะ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงแห้งแล้ง แต่ก็ยังดีครับยังได้ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาช่วยขุดเจาะ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งแปลว่าถ้าไม่มีน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาตรงนี้ณปัจจุบันนี้แย่กว่านี้
ครับ แย่ครับก็คือต้องรอทำอะไรไม่ได้เลยครับ
แปลว่าพอมีโครงการนี้ขึ้นมา
ตัวแล้ว ครับ
เกษตรกรสามารถเข้ามาในพื้นที่มาดูที่ดินของตัวเองนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ปลูกพืชได้ทั้งปีเลย
ก็เตรียมวางแผนได้ทั้งปีครับเพราะเราไม่ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนแล้ว
แต่ผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่า ไม่เห็นด้วยตาไม่ได้คุยกับปากไม่ค่อยเชื่อผมขออนุญาตไปคุยกับเกษตรกรจริงๆได้ไหมครับว่า
ครับ
ใช้ได้จริงดีจริงๆมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ยินดีครับ
ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเกษตรกรกันดีกว่าครับ พี่ราเชนครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าผมไม่เชื่อที่ผู้ใหญ่อภิชาติบอกมาเมื่อกี้ ผู้ใหญ่บอกว่าอันนี้จริงๆแล้วดีแล้วแต่ผมมองไปนี่ดูแห้งแล้งมากเลยพี่จริงๆเหรอพี่ราเชน
ก็จริงๆครับเมื่อก่อนนี่แห้งแล้ง
ถามจริงๆพอพี่มาทำมาหากินอ่ะเอาพูดกันง่ายๆทำมาหากินบนพื้นที่ของตัวเองเนี้ย แล้วก็มีน้ำมาให้ นะครับต่อท่อให้เรียบร้อยเลยทำระบบน้ำหยดแบบนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมพี่
ไม่มีครับ เพราะน้ำฟรีครับ
เหรอ
ครับ
อย่างนี้เราก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลย
ก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเชื่อที่ผู้ใหญ่พูดเนาะ
ครับ
แล้วเฮ้ยหรือจริงๆเขาให้พี่ราเชนคนเดียวผู้ใหญ่บ้านอาจจะชอบพี่
ไม่ใช่ได้ทุกคน
ทุกคนหมดนี่เลยเหรอ
ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
โอ้แปลว่าเป็นโครงการที่ดีจริงๆขอบคุณพี่ราเชนมากนะครับขอบคุณครับ
ดีครับ ครับ
เป็นไงมิสเตอร์บาดาล <chuckles>
อยากจะบอกว่าจริงๆก็รู้สึกอายนะเพราะว่าตอนผู้ใหญ่พูดเราก็ไม่เชื่อ
อืม
ไปคุยกับพี่ราเชนเกษตรกรมีแปลงนู้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เกือบจะเชื่อแล้วพอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บนี่คือชัดเจนเลยคือ
ใช่ ค่ะ
เขียวแบบคือใครทำใครได้อะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่านี่คือขึ้นทุกต้น
ทุกต้นค่ะ
ไม่มีเว้นจังหวะอะไรเลยอะ
ค่ะใช่ๆๆ
แปลว่าคือน้ำถึง
ใช่ค่ะ
ผลผลิตถึง
ได้ค่ะใช่
พอเป็นอย่างนี้ถามหน่อยว่าถามจริงๆมีเสียค่าใช้จ่ายไหมค่าน้ำเนี่ย
ค่ะ ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ
ฟรีทุกอย่างเลยคือเก็บผลผลิตอย่างเดียว
ค่ะฟรี ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ต้องเชื่อจริงๆนะครับ
จริงค่ะเรื่องนี้จริงๆค่ะถามได้ทุกคนในพื้นที่เนี้ยค่ะคือไม่มีใครเสียเลย
แล้วเดี๋ยวก่อน อีกคำถามไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันเฉพาะ พี่สองคนหรือเปล่าพี่ราเชนกับพี่นิดหรือเปล่าหรือทุกแปลงเหมือนกันหมด
อืม ทุกแปลงเหมือนกันค่ะถ้าเราทำค่ะทำเหมือนกันหมด
ทุกคนเหมือนกันหมดเลย อ๋อเหรอโหอย่างนี้ต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนาะ
ค่ะมากๆเลยค่ะ
ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ค่ะสุดยอด
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่นิดด้วยนะครับที่เป็นคนขยันขันแข็ง
ค่ะ <chuckles>
ทำมาหากินฉลาดนะครับทำให้การใช้น้ำนะครับถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะขุดน้ำมานะครับเราก็เลือกใช้วิธีนะใช้น้ำแบบประหยัด
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ให้คุ้มใช้แบบฉลาดนั่นเองนะครับ ขอบคุณพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับมิสเตอร์บาดาล
ครับ
ได้ไปคุยกับเกษตรกรมายังฮะดีนะ
คือถ้าไม่คุยเองไม่เห็นกับตาบอกตรงว่าคงเชื่อยากอะคือ พอได้พูดคุยได้เห็นในสิ่งที่เขาสื่อสารเขาแชร์ให้เราเนี่ยเรารู้สึก ทึ่งกับสิ่งที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำนะ คนที่ได้รับผลประโยชน์จริงๆก็คือเกษตรกร
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่ได้สนับสนุน ครับขุดเจาะบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์พร้อมทั้งแท้งขนาดใหญ่นะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะฮะจะได้ไม่ต้องไปออกไปทำงานต่างพื้นถิ่น นะครับ
เยี่ยมเลย
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลขอบคุณกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับที่สำคัญต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านพอมีผู้ใหญ่บ้านนะครับมีผู้นำที่ดีเนี่ย
ครับ
ลูกบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ มีชีวิตที่ดียั่งยืนนะครับแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริงครับขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วพบกันได้ใหม่กับมิสเตอร์บาดาลนะครับกับรายการ
น้ำบาดาลเพื่อคุณครับ